ความนับถือตัวเองสูงหรือต่ำ คือปัจจัยสำคัญที่จะชี้ว่าเราจะมีชีวิตที่สำเร็จหรือว่าล้มเหลว เป็นสุขหรืออมทุกข์ เผชิญหน้าหรือหลีกหนี มีความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าแย่ กล้าลงมือทำหรือปลอดภัยไว้ก่อน วันนี้จะมาพูดถึงแนวทางในการเพิ่มความนับถือตัวเองที่มันเรียบง่าย แต่มีพลังลึกซึ้ง ตรงไปตรงมาและไม่ฉาบฉวย และที่สำคัญมันจะช่วยให้คุณเปลี่ยนวิธีที่คุณคิดหรือว่ารู้สึกเกี่ยวกับตัวเอง การนับถือตัวเองเนี่ยมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกต่อตัวเราเอง ก็มีผลกระทบต่อชีวิตของเราทุกๆด้าน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเราจะมีชีวิตที่มีสุขสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อ เรามีความนับถือตัวเองในเชิงบวก ความนับถือตัวเองแบ่งองค์ประกอบเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือความรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ ความสามารถในการเข้าใจ เอาชนะปัญหา และก็จัดการกับสิ่งที่ท้าทายในชีวิตได้ องค์ประกอบที่2ก็คือความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ก็คืออาจจะเป็นการได้ยืนหยัดเพื่อตัวเองทั้งประโยชน์และก็ความต้องการ ความนับถือตัวเองก็คือ มันเป็นสิ่งที่คิดและก็รู้สึกยังไงกับตัวเอง มันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับตัวเรา เราอาจจะตอบสนองความต้องการของคนอื่น และก็ได้รับคำยกย่องสรรเสริญ แต่นั่นมันไม่ได้ทำให้เกิดความนับถือตัวเอง สิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้รู้สึกดีหรือว่าสบายใจขึ้นในบางครั้ง แต่ความสบายใจมันไม่ใช่ความนับถือตัวเอง มันไม่ใช่การที่เชื่อว่า เมื่อทำให้คนอื่นประทับใจแล้วเราค่อยรู้สึกยอมรับตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นการขอให้เขียนหนังสือได้อีกเล่มก่อน หรืออาจจะเป็นการขอให้ซื้อบริษัทได้อีกสักแห่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ การนับถือตัวเองอย่างเหมาะสมที่สุดก็คือการที่เราไม่มีความขัดแย้งกับทั้งตัวเองและกับผู้อื่น และก็เลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่อประสบการณ์ชีวิตในเชิงรุกและก็เชิงบวก หัวข้อต่อมาเรามาดูสิ่งที่มันเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราบ้าง สิ่งนั้นก็คือความคิดนั่นเอง ความคิดมันเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา ความคิดที่เรามีต่อตัวเองคือตัวบ่งชี้ว่าเรามองเห็นตัวเองยังไง และสิ่งที่เรามองเห็นในตัวเองมันคือตัวกำหนดชีวิตของเรา เพราะภาพที่เรามองตัวเองมันจะมีอิทธิพลต่อการเลือกหรือว่าตัดสินใจในชีวิต จุดสำคัญก็คืออย่างแรกเลยเราจะต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้น รับรู้ถึงความรู้สึก รับรู้ถึงความปรารถนา ความคิด และก็ความสามารถของตัวเอง อย่างที่2ก็คือการยอมรับตัวเองให้มากขึ้น เรียนรู้ที่จะไม่ปฏิเสธสิ่งที่เราเคยทำเคยพบเจอหรือว่าประสบการณ์อื่นๆของเราในอดีต อย่างที่3ก็คือยืนหยัดในตัวเอง แสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเอง อย่างที่4ก็คือเข้าใจและก็ยอมรับตัวตนในวัยเด็ก ตัวตนในวัยเด็กของเราสามารถสร้างผลกระทบต่อเราที่เป็นผู้ใหญ่ได้ เราจะไม่มีทางกอบกู้ความนับถือตัวเองกลับมาได้ จนกว่าเราจะกอบกู้ตัวตนในวัยเด็กซะก่อน และอย่างที่5ก็คือ ใช้ชีวิตอย่างรับผิดชอบ ซื่อสัตย์และก็ซื่อตรง หัวข้อต่อมาก็คือ เรื่องของการใช้ชีวิตอย่างรู้เนื้อรู้ตัว จิตใจมันเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการอยู่รอดของเรา เราจะบรรลุความสำเร็จได้เท่าไหร่ ก็คือภาพสะท้อนความสามารถที่เราคิดของเรา มันเป็นความสามารถที่จะคิดของเรา การใช้สติปัญญามันจึงเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แต่มันเป็นเราต่างหากที่ควบคุมมัน ทั้งในการทำภารกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายหรือว่าการจัดการความท้าทายที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่เราเลือกเองทั้งนั้น การใช้ชีวิตอย่างรู้ตัวหมายถึง ก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันตรงกับจุดประสงค์ ตรงกับค่านิยมหรือว่าเป้าหมายของเราไหม การรับผิดชอบถึงการกระทำที่เราได้เกี่ยวข้อง ก็มีการเคารพต่อข้อเท็จจริงและก็ความเป็นจริง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องชอบมัน แต่ความกลัวมันคือการปฏิเสธข้อเท็จจริง มันเป็นการปฏิเสธ ข้อเท็จจริง ยิ่งเราใช้ชีวิตอย่างรู้ตัวมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเชื่อมั่นในจิตใจและก็เคารพคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เราจะรู้สึกเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์เดียวกันนี้ก็มีอยู่ในพฤติกรรมที่สร้างเสริมความนับถือตัวเองทั้งหมด หัวข้อต่อมาก็คือการเรียนรู้ในการยอมรับตัวเอง การยอมรับตัวเองก็คือการยอมรับถึงความเป็นจริง ยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เรารู้สึกและก็สิ่งที่เราเป็นในทุกๆช่วงของชีวิต ซึ่งนั่นก็หมายถึงเราได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ตระหนักถึงธรรมชาติในการเลือก และการกระทำของเรา และเมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาการของเราก็จะไม่ถูกสกัดกั้น เรามักจะเข้มแข็งขึ้น ถ้าพยายามต่อสู้กับความเป็นจริง เราไม่สามารถทำให้ความกลัวหายไปได้ด้วยการตะโกนใส่มัน หรือด่าว่าตัวเอง ถ้าเราสามารถเปิดรับประสบการณ์ของเราอย่างมีสติรู้เนื้อรู้ตัว และจำว่าตัวเรายิ่งใหญ่กว่าอารมณ์ อย่างน้อยๆ เราก็จะได้อยู่เหนือความรู้สึกที่เราไม่ต้องการจะได้ และเมื่อเวลาผ่านไป การยอมรับอย่างเต็มใจและจริงใจ จะช่วยบรรเทาความรู้สึกในเชิงลบหรือว่าความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนา อย่างเช่นความเจ็บปวด การโกรธ ริษยา หรือว่า ความกลัวให้มันเบาบางลงได้ หัวข้อต่อมาก็คือเรื่องของการปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิด เป้าหมายของเราคือการมีความคิดเชิงบวกต่อตัวเอง ยอมรับตัวเองไม่ว่าจะได้รับการยอมรับจากคนอื่นหรือไม่ก็ตาม ลองนึกถึงสิ่งที่คุณได้ทำหรือไม่ได้ทำ ซึ่งมันก็ทำให้คุณรู้สึกตำหนิตัวเอง คิดว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจทำหรือว่าไม่ทำสิ่งนั้น มันเป็นการตัดสินใจบนมาตรฐานของตัวคุณเองหรือว่าของคนอื่น คุณรู้สึกหรือคิดแบบที่คุณได้ตัดสินใจไปแล้วจริงๆหรือไม่ ความจริงก็คือ ถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวของคุณเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกผิด ถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกผิด แต่การที่เราตำหนิหรือว่าด่าว่าตัวเองเมื่อได้ปฏิบัติตนขัดกับความเชื่อมาตรฐานหรือค่านิยมของตัวเราเอง ก็เท่ากับว่าเราได้บั่นทอนความนับถือของตัวเราเช่นกัน แถมยังเพิ่มโอกาสในการซื่อตรงกับตัวเองในอนาคตน้อยลงอีกด้วย ข้อเท็จจริงที่สำคัญก็คือ ถ้าเราลองพิจารณาด้วยความกรุณา ด้วยความพยายามที่จะเข้าใจ และเป็นมิตรที่ดีกับตัวเอง เราก็จะเยียวยาตัวเองได้ เราอาจจะสำนึกและก็เสียใจ แต่เราจะไม่ประณามตัวเอง ขั้นตอนของการปลดปล่อยจากความรู้สึกผิดๆ อย่างแรกเลยก็คือยอมรับความจริงว่าเรานั่นแหละเป็นคนเลือกกระทำบางอย่าง อย่างที่สองก็คือถ้ามีใครถูกทำร้ายจากการกระทำของเรา ก็ให้ยอมรับแบบเปิดเผยกับคนคนนั้นไป อย่างที่สามพยายามทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขหรือว่าลดความเสียหายให้เหลือน้อยที่สุด อย่างที่สี่ก็คือไม่ก่อพฤติกรรมแบบเดิมในอนาคต เราเนี่ยมักจะหวาดกลัวกับค่านิยมของคนอื่น โดยยอมสละความต้องการและก็ความนับถือตัวเอง เรามักจะกลัวว่าคนสำคัญของเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าแฟน จะไม่ยอมรับหรือว่าอาจจะด่าเราก็ได้ กลัวที่จะถูกวิจารณ์ กลัวที่จะโดนปฏิเสธหรือว่าตำหนิติเตียน ฉะนั้น วิธีในการแก้ไขก็คือ ให้ใส่ใจที่จะฟังเสียงของตัวเองให้มากกว่าความเชื่อของผู้อื่นที่คุณไม่ได้เชื่อแบบเขา เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการหลอมรวมตัวตนในวัยเยาว์ มีเหตุผลมากมายเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถให้อภัยตัวเองในวัยเด็กของเราได้ เราอาจจะบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นต้นเหตุของความเจ็บปวด หวาดกลัว ยุ่งยาก หรือว่าอับอาย ซึ่งเราอาจจะเลยเลือกที่จะเก็บกด ไม่ยอมรับ ไม่ปฏิเสธ และก็พยายามลืมเลือนเด็กคนนั้นไป สรุปก็คือเราไม่ยอมรับตัวตนในวัยเด็กของเรา แบบเดียวกับที่คนอื่นยอมรับ ก็จนกลายเป็นว่าความโหดร้ายที่เรามีต่อเด็กคนนั้น มันก็ดำเนินต่อไปวันแล้ววันเล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นตัวตนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ภายในจิตใจของเรา ตัวตนในวัยเด็กก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อประสบการณ์ในปัจจุบันของเรา ซึ่งอาจจะ มี จนมันเป็นการสร้างตัวตนที่เป็นปัญหา เป็นตัวตนที่พยายามขัดขวางพัฒนาการ ไม่ให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิต แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้อภัย และไม่เป็นปรปักษ์กับตัวเองในวัยเด็กของเรา เราก็จะตอบสนองต่อประสบการณ์ในชีวิตของเราอย่างมีความสุขและก็เหมาะสมมากขึ้น ชีวิตของเรามันก็จะสมบูรณ์ชีวิตของเรามันก็จะสมบูรณ์ แล้วก็ ดูเป็นธรรมชาติ อาจจะมีความสนุกสนาน และก็มีจินตนาการในการสร้างสรรค์ หัวข้อต่อมาก็คือการฟูมฟักความนับถือตัวเองของผู้อื่น แม้คนเราต้องรับผิดชอบต่อความนับถือของตนเองอยู่แล้ว แต่เราเลือกได้ว่าจะเกื้อหนุนหรือว่าทำลายความเชื่อมั่นและความเคารพตัวเองของผู้ที่เราข้องเกี่ยวด้วย เราอาจจะสามารถจำความรู้สึกตอนที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้ว่า ตอนที่เราอยู่กับคนที่ให้เกียรติเรากับคนที่ไม่ให้เกียรติเรานั้น มันให้ความรู้สึกต่างกันยังไง เมื่อเราปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เราก็จะมีความสุขอิ่มเอมมากขึ้น เราก็จะชอบตัวเองมากขึ้น และเมื่อเราแสดงออกในลักษณะที่เกื้อหนุน เกี่ยวกับความนับถือตัวของผู้อื่น ก็เท่ากับว่าเราได้เกื้อหนุนความนับถือตัวเองของเราด้วย การฟูมฟักความนับถือของตัวเอง มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนได้บ้างล่ะ ก็อย่างแรกเลยก็อาจจะเป็นการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์บนพื้นฐานของความเคารพมนุษย์ก็คือ สิ่งที่สมควรที่จะได้รับความเคารพนับถือ รับฟังอย่างสงบและก็เข้าใจ ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานของศิลปะแห่งการเยียวยา มิตรภาพที่แท้จริง และก็ความรัก ทำให้เขารู้สึกว่า สามารถแสดงความคิดเห็นโดยไม่ต้องกลัว ว่าจะถูกเยาะเย้ยหรือว่าตำหนิติเตียน มีการแลกเปลี่ยนข้อสังเกตและก็แสดงความคิดเห็นที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีคนมองเห็นและก็รับฟัง และก็ไม่ตัดสินเขา ด้วยความรู้สึกหรือประสบการณ์ของเรา มีการเห็นอกเห็นใจแต่ไม่อ่อนไหว และก็ไม่ส่งเสริมให้คนทำ และไม่ส่งเสริม ให้คนทำตัวเฉยชาหรือว่าไม่ส่งเสริมให้คนเนี่ยสมเพชตัวเอง แล้วก็มีเมตตาแต่จะไม่ยอมให้ล้ำเส้น หัวข้อต่อมาก็คือเป็นคำถามเรื่องของความเห็นแก่ตัว หลายคนเนี่ยมักจะเอาเรื่องของความนับถือตัวเองไปปนกับแนวคิดเรื่องความเห็นแก่ตัว ความนับถือตัวเองก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง สนใจในการพัฒนาตนเอง การบรรลุตัวตน การแสวงหาความเป็นอิสระ ไม่ใช่ฉันต้องได้ก่อน โดยไม่สนสิทธิ์ของคนอื่น คำถามก็คือ ทำไมกรอบความคิดเรื่องของความนับถือตัวเองจึงทำให้บางคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ทำไมจึงมีแต่เป้าหมายทางสังคมเท่านั้นที่น่านับถือ ที่จริงแล้วเนี่ยระบบจริยธรรมมันมีอิทธิพลระดับโลกแทบทุกระบบ และก็มักจะสั่งสอนให้เราละทิ้งตัวเอง ปฏิเสธตัวเอง และก็ยกความไม่เห็นแก่ตัวเป็นคุณธรรมความดี และความเห็นแก่ตัวก็ถูกทำให้มีความหมายเดียวกับสิ่งชั่วร้าย เรามักจะถูกสอนตั้งแต่แรกว่า คุณธรรมความดีไม่ได้มาจากความต้องการ ความจำเป็นหรือว่าความเป็นไปได้ตามตัวตนเรา แต่มาจากการสนองความต้องการของผู้อื่น เราถูกสอนให้รู้จักคำว่าดีได้อย่างไร เขาเป็นเด็กดี เขาเชื่อฟังฉัน เธอเป็นเด็กดี เธอทำตามที่พ่อแม่สั่ง ซึ่งนักจิตวิทยามองว่าคำสอนนี้เป็นพิษภัยต่อสุขภาพทางจิตและอารมณ์ สรุป บทสรุปสุดท้ายเลยก็คือมันเป็นผลกระทบ ต่อความสำคัญของความนับถือตัวเอง ความนับถือตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดจากภายนอก แต่มันเป็นกระบวนการการเลือกอย่างจงใจ อยู่ภายใต้การควบคุมของเรา เสาหลักสำคัญของความนับถือตัวเองอย่างเหมาะสมก็คือการดำรงชีวิตอย่างมีสติรู้เนื้อรู้ตัว ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับ ความมีเหตุผล การซื่อสัตย์และก็ซื่อตรง ซึ่งมันก็เป็นการดำรงชีวิตอย่างรู้ตัว มันจึงเป็นการดำรงชีวิตอย่างรับผิดชอบต่อความเป็นจริงของตัวเรา เคารพต่อข้อเท็จจริง ความรู้และก็ความเป็นจริง การยอมรับตัวเองมันก็คือการไม่เป็นปรปักษ์กับประสบการณ์ของตัวเอง กล้าที่จะเป็นหรือดำรงเพื่อตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการเติบโตและก็เปลี่ยนแปลง ต่อมาก็คือการปกป้องความนับถือตัวเองด้วยการสร้างค่านิยม และมาตรฐานของตัวเราเองในการประพฤติตน แล้วก็อย่าทำให้คุณสมบัติด้านบวกของเรากลายเป็นจุดบกพร่อง อย่างเช่น เมื่อคุณฉลาดกว่าเพื่อน ก็จงอย่ากลัวที่จะแตกต่าง ก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวเราเอง มีความรับผิดชอบต่อการเลือก ความรู้สึก และก็การกระทำ และก็ความสุขของเรา มีการใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเอง สิ่งใดที่เราคิด สิ่งไหนที่เราให้ค่า รู้สึก ก็จงแสดงให้ปรากฏต่อโลก สุดท้ายก็คือการใช้ชีวิตด้วยความเมตตา ถ้าเราเลือกที่จะส่งเสริมความเชื่อมั่น การเคารพตัวเอง และก็ความเบิกบานในชีวิต เราจะไว้ใจและก็รักตัวเองมากขึ้น เราจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้ และก็เป็นความจริงที่ว่า การที่เรานับถือตัวเองมากขึ้นนั้น สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างจริงๆ